สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันกับเราอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thaiworldtoy.com นะครับคุณผู้ชมครับ เจอกันทุกครั้งเนี่ยเราก็จะมีสินค้าเด็ดๆให้กับคุณผู้ชมเอาไปเล่นกันอีกเช่นเคยครับไม่ว่าจะเป็นโดรนเรือรถนะเครื่องบิน หรือเป็นสินค้า RC ประเภทต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับก็ ปีนี้ก็จะเข้าปีที่ 6 แล้วนะฮะผลิตผลงานให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันเสมอต้นเสมอปลายเลยทีเดียวนะฮะ วันนี้ครับเราจะมาแนะนำเป็นเครื่องบินประเภท เครื่องบินรบนะครับคุณผู้ชมครับเป็นงานไทยนะคุณผู้ชมครับเป็น handmade ฮะ เป็น made in Thailand ของเรานี่เองนะครับเป็นโครงสร้างนี่เป็น future board F-117 Stealth นะฮะ เป็นลำเปล่านะครับลำตัวเปล่าเนี่ย มาแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะครับลำตัวเปล่าเนี่ยสำหรับในการจำหน่ายก็อยู่ที่ราคา700 บาทนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ เคยซื้อเครื่องบินไปแล้วนะฮะหรือว่าคุณผู้ชมที่มีชุดไฟอุปกรณ์ไฟอยู่แล้วเนี่ยมีรีโมทมีแบตเตอรี่หรือว่า มีบางอย่างอยู่แล้วนะ สามารถที่จะนำชุดไฟที่เรามีเนี่ยเอามาลงติดตั้งกับเจ้าตัว F-117 ตัวนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ก็เป็น มอเตอร์ brushless นะฮะราคาลำเปล่าเนี่ยจะอยู่ที่700นะครับคุณผู้ชมที่เคยซื้อเครื่องบินของทางร้านไปแล้วก็เสียหายหรือว่าเก่าแล้วอยากจะเปลี่ยนรุ่นบ้างอะไรบ้างก็เนี่ยฮะเฉพาะตัวลำนะครับ700 บาทหรือว่าเฉพาะตัวลำพร้อมชุดไฟก็อยู่ที่ 2,200 บาทนะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าพร้อมชุดรีโมทเลยเนี่ยจะอยู่ที่ 4,350 บาทนะครับ เราจะมาดูโครงสร้างของเจ้าตัว Stealth นะฮะการติดตั้งอุปกรณ์เนี่ยจะง่ายดายมากอุปกรณ์ชุดนี้ชุด Stealth ตัวนี้จะไปเป็นชุดนะฮะคุณผู้ชมครับท่านผู้ชมที่มีอุปกรณ์ชุดไฟแล้วสามารถติดตั้งง่ายๆแล้วเดี๋ยวจะมาดูครับว่าข้างในติดตั้งง่ายขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมครับ เราก็จะถอดดูนะ นี่คือตำแหน่ง ของการ ติดตั้งอุปกรณ์นะไม่มีอะไรเลยนะครับตำแหน่งแบตเตอรี่เนี่ยเราก็จะ มี mark จุดไว้ให้แล้วนะครับตำแหน่งของมอเตอร์นะฮะ servo คุณผู้ชมก็สามารถดูตามภาพนะครับ สามารถเอาไปประกอบเองได้ใช้เวลาประกอบไม่นานนะครับตัวนี้จะเป็นระบบ MIG นะคุณผู้ชมครับ โครงสร้างแข็งแรงนะฮะตัวนี้เวลาเราใส่เนี่ยเราถอดเสียบใส่ก็จะมี สลักให้เราเสียบอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ติดตั้งเข้าไปง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชม อย่างเงี้ยนะฮะ อย่างเงี้ยเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมครับเราจะลองทดสอบนะฮะ รอบของมอเตอร์ที่ติดไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,700 kV นะครับขนาด 2217 นะครับ brushless นะครับความเร็วเป็น100นะตัวนี้เสียงกัมปนาทเลย สำหรับคุณผู้ชมที่ซื้อพร้อมชุดเนี่ยฮะจะได้เป็นรีโมท FlySky 4ช่องนะครับ แบตเตอรี่ 2,200 แล้วก็แบบแล้วก็ตัวชาร์จ balance นะฮะ3เซลล์นะครับคุณผู้ชมครับแบตเตอรี่ก็4,350 ลำเปล่า700นะครับคุณผู้ชมครับมีหลายสีมากนะครับมีสีที่เป็นเทาๆแบบนี้แล้วก็สีที่เป็นลักษณะที่เป็นเครื่องบินแบบแฟนตาซีฮะสีสันสวยงามนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบบินเจ้า Stealth 117นะครับ เป็นการบิน F-117 ครับคุณผู้ชมบินแรงมากฮะ วันนี้ลมแรงมากเลยที่สนามเราดูว่าดูความเร็วครับ ดูลูปครับคุณผู้ชมครับเนียนเลยฮะ ตัวนี้มีความเสถียรสูงมากครับคุณผู้ชมครับก็ความเร็วเนี่ยจะเร็วมากนะกล้องจะถ่ายทันขนาดไหนนะดูเอา ดูการควงขึ้นไปนะครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะ กำลังนี่เหลือเฟือแล้วคุณผู้ชมครับ ขึ้นแล้วครับลิฟต์เลยฮะ อัตราร่อนนี่สูงครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ลองดับเครื่องดูนะฮะ เห็นไหมฮะ อัตราการก่ออากาศดีมากครับคุณผู้ชมครับนี่เราดับ ไปรีบแล้วคุณระยะวิวนี่ประมาณ 300-400 เมตรก็สบายสบายนะฮะ นี่เรายังอัดไม่สุดนะคุณผู้ชมครับ ฉิวเลย ครับคุณผู้ชมครับเสด็จจริงๆฮะ แรงเสด็จยากแล้วตัวนี้แหมเล่นแล้วสถานดีนะกำลัง การก่ออากาศนะแล้วก็การออกแบบที่ได้สัดส่วนของการผลิตนะครับก็ทำให้เครื่องบินบินได้เสถียรเร็วๆอย่างนี้เลยนะฮะความเร็วไป100 กว่าแน่ๆ120 30ก็คงจะ ได้อยู่ เนี่ยเวลาเราตัดมอเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับสังเกตว่าจะไม่มีเสียงเครื่องบินจะอัตราร่อนจะสูงนะฮะ สังเกตว่ามันจะ บินง่ายนะก่ออากาศดีนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยทำความเร็วสูงๆดูฮะ โอ้โห เนี่ยครับความเร็วอัด100นะครับ ซ้าย หันละ โอ้มหาศาลครับความเร็วนี่จัดเลยฮะคุณผู้ชมครับ สะใจจริงๆฮะ ครับเป็นไงครับคุณผู้ชมครับบินนี่มันมากครับคุณผู้ชมครับบินตีลังกา สวยงามครับคุณผู้ชมครับกับ F-117 นะฮะตัวนี้ครับ F-117 Stealth แรงมากๆครับคุณผู้ชมครับติดต่อกันแล้วนะฮะ700 2,200 แล้วก็ 4,350 ติดต่อกับเว็บของเราครับด้านล่างนี้ เบอร์โทรศัพท์และไอดีไลน์ครับติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับวันนี้ครับ F-117 นะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับคุณผู้ชมครับกดกระดิ่งนะฮะติดตามช่องของเรานะฮะโอกาสหน้าจะมีสินค้าเด็ดๆอีกเช่นเคยวันนี้สวัสดีครับ